ครับโบลองช่วยเล่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเมื่อวานสักหน่อย
คือเมื่อวานช่วงประมาณ บ่ายสองโมง จะออกมาซื้อของบิ๊กซง ซึ่งปกติเนี่ยจะจะออกมาซื้อทุกวัน แล้วตอนเดินขากลับมาเนี่ย ก็เดินเหยียบแผ่นปูน แผ่นปูนหักครึ่งพร้อมกับตัวหล่นลงไปในท่อเลย ตกใจมาก ร้องเรียก ขาไม่มีแรง เพราะว่าโคลนดูดขา ไม่ไม่มีแรง เรียกใครก็ไม่ได้ยิน เกือบครึ่งชั่วโมง บอกช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย จนมีเด็กที่ร้านอาหารญี่ปุ่นบิ๊กซง เดินมาซื้ออาหาร ก็เลยยกมือขึ้นฝักมือช่วยป้าด้วย ช่วยป้าด้วย เสร็จแล้วน้องเขาบอกว่า ก็เลยบอกว่าให้เขามากดออด แต่เขาก็ยังงง เขาก็ไม่ได้กด เขาบอกเดี๋ยวหนูจะ ไปร้านญี่ปุ่น เรียกเด็กผู้ชายมาช่วย แล้ว ต่อมาก็มีคนมามุมดูเยอะแยะเลย ร้านข้าวมาแล้วเราก็เรารู้จักเขาเราก็เรียกว่าบอกว่าพี่ ช่วยไปกดออดที่บ้านที ลูกลูกถึงออกมา เห็น แต่ก็ยังช่วยไม่ได้ เพราะว่าขามันติดโคลนดูด